โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องบิลลี่นะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มาสุ่มทีมไต่แรงนะ คลิปนี้ผมจะลองไปเล่นปืนที่รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะน้อยน้อยน้อย ทุกคนอยากรู้ว่าเป็นปืนไหนนะครับเนาะ มาดูครับปืนนี้เลย เนี่ยเลย SKS ครับ แต่ก่อนมันมีแบบ RUOK ชอบเล่นนะเขาชอบใช้ปืนนี้ยิงหัว แล้วก็ปืนนี้ เนี่ยเราจะมาลองหาปืนนี้ดูครับ เนี่ย ผมไม่ได้จับมันนานแล้วนะปืนเนี้ย ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวละครนะครับ อนาล็อกครับ skill กดใช้ก็มีประมาณนี้ครับเหมือนเดิมนะ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวไปดูใน เกมเลยนะครับ โอ้ย ขอมาวงฟ้าแล้วกัน เหรียญ500พอดีเลย ชิปสวย ยังได้ปืนนะ SKS อยู่ไหนวะเนี่ย เก็บเสียงเลยโอเค นี่มีตัวมาเลยเนี่ย เท้าขึ้น มาพร้อมแล้ว
ไปตรงนั้น
หา SKS เลื่อนบวก เอ้าเจอพอดีเลยสวย มีตัวแล้ว เอ้าโอ้โหจะตายเจ็บนั้น โดนไป108 190แล้วจะร่วง ไปลุย โอ้ เสียวเหมือนกันนะเนี่ยโดดมาอย่างเงี้ย ความรู้สึกเหมือนโดดเองอะ เหมือนเราเล่นจริงอะ หาคนยิงก่อน ว่ามันก็แรงอยู่นะถ้าไม่ใส่ก่อน แค่ละ70โอ้เจ็บเอาดาวหนึ่ง ทำโอเค ดาวสองเพื่อนดาวสอง
Double kill.
ผมว่ามันก็แรงนะใส่ขนาดใส่เก็บเสียงเม็ดละ70กว่า
ไปตรงนั้น
มีตัวอีกแล้วนะ
พบศัตรูแล้ว
หล่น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  ชาร์จเลยกันโอ้โห ตายไหมเนี่ย โดนโดน โอ้ เกือบตาย อยู่ตรงไหนอ่ะบนบ้านหรือเปล่า ชาร์จเลยแล้วกัน
Need equipment.
วัยรุ่นใจร้อนนะสิ
Triple kill.
หมด ชิวๆ เขาอยู่ตรงไหนตัวเนี้ย ตัวเปิดตาหน้าเลย อยู่บนป้อมหรือเปล่า น่าจะอยู่บนป้อม
พบศัตรูแล้ว
บนป้อมเพื่อน มีตัวนะ ไม่เพื่อนดาว ผมมีเหรียญอยู่ผมมีเหรียญอยู่ เดี๋ยวผมชุบ เพื่อนยิงแล้วนะ เออโดนถอยก่อน เดี๋ยวผมหาทางไปชุบเพื่อนก่อน ตัวนั้นตัวหน้าผมเนี่ย ดาวแล้วเรียบร้อย ผมขึ้นไปชุบเพื่อนก่อน เหมือนเพื่อนจะไปชุบเลย โอเค เปิดตาได้เลยครับ ไม่เปิดดีกว่า เปิดโดนมีตัว ดาวหนึ่งครับโอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันแรงนะ
Quadra kill.
ขนาดใส่เก็บเสียงแล้วเนี่ย มาละ50 40อ้าวชิบหายแล้วโดนตัวเอง อู้ดาวโอ้โหเรียบร้อย
ตื่นตัวเข้าไว้ ช่วยด้วย
ครับ
Thanks.
โอ้โหคนดีเลยขอบคุณครับ อยู่กับเพื่อนมีอีกนะข้างบน ดาวโอ้โหลาดเพื่อนนะ ไม่ได้ตั้งใจลาดนะช่วย ผมชาร์จให้ อยู่ไหนอะ ดาว
Dominating.
ได้6คิวเนี่ยผมว่ามันก็แรงอยู่นะ
Unstoppable!
จะไม่ใส่เก็บเสียงเลยโห โคตรแรงตัวด้านล่างนั้น โอ้โหไอวอลโคตรเยอะสุดนี้ โอ้ไอวอล19ลูก เพื่อนยิงแล้ว ถึง10คิวเนี่ย ได้มา6แล้ว โรงพยาบาลมีตัวเนี่ย เหมือนจะมีนะโรงพยาบาลไอวอล อยู่กับเพื่อนมี เอามีตัวโดด เอายิงไม่โดน ดาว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 
Rampage!
มีตัวอยู่บนบ้านนะวะ นี่เป็นตัว มาดิ
ไปตรงนั้น
ดาวดาวดาวอีก
Killing spree!
ไอ้วอลโคตรฟู โอเคน่าเล่นอยู่ได้มา8คิวแล้ว ได้10คิวไหมเนี่ย นี่อยู่กับเพื่อนเลยผมไม่ช่วยเพื่อนกัน เพื่อนโดนเพื่อนโดน ระวังเพื่อนหัวนะเนี่ย แล้วหัวน็อกหนึ่ง ซ้ำก่อน
Killing spree!
มาดิ9คิวแล้วอีกคิวนึง เยอะเยอะเยอะเอาแต่3-3แล้ว ไม่ด้านล่างยิง ด้านล่างยังมีอีกนะ ห้องน้ำห้องน้ำข้างล่าง อุ้ยดาวโอ้โหปืนอะไรโคตรแรงเลย โอ้ย เรียบร้อย อุ้ยเพื่อนดาวอีก ไอ้วออีกเพื่อนไอ้วออีก โอ้เรียบร้อยโอ้โห ที่สอง โอเคขึ้นสอง โอเคผมว่ามันก็แรงอยู่โอเค